My name is คุณประชัยวังกาสอน My nickname is Mickey I am 19 years old I study at ราชพัฒน์พิบูลสงคราม My favorite food is t รูดโด My favorite football club Barcelona My idol รามินยาเมว ดูเดย์แอมเมคเพนซิลโฮเดอร์ฟอร์มเทสต์สเต็ปหนึ่งโฟร์เดอะเพเปอร์ทูเก็ตเตอร์ทูฟอร์มอะรีเทนจัลสเต็ปสองยูน่าสเต็ปเปอร์ทูสเต็ปเปอร์ทูเดอะเพเปอร์ทูเก็ตเตอร์สเต็ปสามคัตเดอะเบสเพเปอร์ Step 4 Attach double side t a b to the base and assemble to the parts of skater Step 5 Put your stationary into your pencil holder